โรงเรียนบ้านม่วงขามประชารักษ์ ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ นิเทศ ติดตาม การดำเนินโครงการ บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ประเทศไทย ระดับประถมศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก บริหารงานโดย นางวัชลีค้าขาย ผู้อำนวยการ โรงเรียนบ้านม่วงขามประชารักษ์ โรงเรียนบ้านม่วงขามประชารักษ์ เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวนเจ็ดคน มีนักเรียนทั้งหมด หกสิบสี่ คน นักเรียนที่เข้าร่วมโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ประเทศไทย ระดับประถมศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง จำนวน หก คน และระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สอง จำนวน ห้า คน รวมทั้งสิ้น สิบเอ็ด คน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนบ้านม่วงขามประชารักษ์ ได้จัดกิจกรรมตามใบงาน โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ประเทศไทย ระดับประถมศึกษา ซึ่งแบ่งออกเป็นชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง และชั้นประถมศึกษาปีที่สอง จำนวนห้องละ แปด กิจกรรม และกิจกรรมสืบเสาะอิสระ จำนวนห้องละ หนึ่ง กิจกรรม ด้านการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ประเทศไทย ระดับประถมศึกษา ครูได้วางแผนการจัดกิจกรรม และได้เริ่มทำการทดลอง ช่วงภาคเรียนที่หนึ่ง และภาคเรียนที่สอง ตั้งแต่เดือนมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นมา ครูมีการดำเนินงาน เตรียมอุปกรณ์ก่อนการทดลอง และครูได้มีการทดลองก่อน เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนพานักเรียนทำกิจกรรม เพื่อให้ได้ผลการทดลองที่ชัดเจน ครูแนะนำสื่ออุปกรณ์ให้แก่เด็กก่อนทำกิจกรรมก่อนการทดลองทุกครั้ง เพื่อให้เด็กได้เรียนรู้คำศัพท์และเป็นการพัฒนาด้านภาษา ครูมีการตั้งคำถามเพื่อเชื่อมโยงจากประสบการณ์เดิมของเด็ก จากการสนทนาที่หลากหลายก่อนการทดลอง ครูส่งเสริม สนับสนุนตั้งคำถามให้เด็กๆ คาดคะเนหาคำตอบก่อนการทดลอง ครูเปิดโอกาสให้เด็กสังเกตและทดลอง ค้นคว้า หาคำตอบด้วยการลงมือทำด้วยตนเอง และครูคอยให้คำแนะนำอย่างใกล้ชิด ครูใช้คำถามกระตุ้นให้เด็กคิดขณะปฏิบัติกิจกรรมการทดลอง ครูจัดให้เด็กได้ปฏิบัติกิจกรรมร่วมกันเป็นกลุ่มเพื่อเปิดโอกาสให้เด็กได้มีโอกาสได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นร่วมกัน ครูให้เด็กได้บันทึกกิจกรรมและผลการทดลองโดยการวาดภาพลงในใบงาน และออกมานำเสนอให้ครูและเพื่อนๆฟัง และครูได้สรุปทบทวนผลการทดลอง และอธิบายความรู้เพิ่มเติมให้แก่เด็กเพื่อให้เด็กเกิดการพัฒนา มีการเจริญเติบโตของด้านสมองที่เต็มที่ ทั้งความสามารถในด้านการคิด การจำ การแก้ปัญหา และการคิดเชิงเหตุผล โรงเรียนบ้านม่วงขามประชารักษ์ ขอขอบพระคุณ คณะกรรมการทุกท่านเป็นอย่างสูงค่ะ